จับตาตลาดรถ EV ปี 2023 นี้ กระบะไฟฟ้า 4 ประตูมาแน่ เพราะอะไรกันนั้น เรื่องราวจะเป็นยังไง เอาเป็นว่าเดี๋ยวเล่าให้ฟัง พบกับข่าวรอบโลก EV กับ Daily EV News นะครับพบกับผมเวลอีกเช่นเคย ก่อนจะไปชมคลิปกันนะ อย่าลืมกดติดตามช่องทางใหม่เว็บไซต์ evguarantee.net และ LINE Open Chat Welldone FC X Trader KP อัปเดตข่าวสารเทคโนโลยียานยนต์ในอนาคต และพลังงานสะอาดที่น่าสนใจทั่วโลกในที่เดียว หลังจากที่กระแสยานยนต์ไฟฟ้ามาแรงนะจนวันนี้ประเทศไทยเข้าสู่ยุคของรถยนต์ไฟฟ้าอย่างเป็นทางการแล้วนะครับจากนโยบายส่งเสริมด้านยานยนต์ไฟฟ้าหรือมาตรการ EV ออกมานะครับทำให้วันนี้นะมียอดรถยนต์ไฟฟ้านะฮะจองเข้าไปมากกว่า 25,000 คันในปี 2565 ที่ผ่านมานะครับซึ่งอันนี้จะเป็นส่วนใหญ่ก็จะเป็นรถส่วนบุคคลนะฮะแต่วันนี้กลุ่มรถที่ถูกถามหามากที่สุดนะนั่นก็คือกระบะไฟฟ้านี่เองนะครับ เพราะอย่าลืมว่ารถส่วนใหญ่ที่ใช้ในบ้านเรานะฮะเป็นรถกระบะนะครับโดยเฉพาะกระบะ4ประตูที่เป็นกระบะไลฟ์สไตล์นะครับก็เลยถามหาว่าเอ้ยวันนี้รถยนต์ไฟฟ้ามาทำไมกระบะไฟฟ้าไม่มาสักทีนะครับ จนเมื่อวันที่ 14 ธันวาคมที่ผ่านมานะทางค่ายยักษ์ใหญ่อย่าง Toyota มอเตอร์ประเทศไทยนะครับได้มีการประกาศเปิดตัวรถกระบะต้นแบบนะครับอย่างเจ้าตัว IMV Zero นะครับซึ่งเป็นกระบะนะอเนกประสงค์หน้าตาดูทันสมัย ซึ่งจะเป็นแพลตฟอร์มรถกระบะหลังจากนี้ของ Toyota และเจ้าตัวรถกระบะ Hilux revo BEV หรือกระบะไฟฟ้าแบบ 100% นะครับซึ่งเป็นกระบะตอนเดียวนะครับที่พัฒนานะก็คือเอากระบะเจ้าตัวแพลตฟอร์ม revo นะกระบะน้ำมันเนี่ยมาแปลงเป็นไฟฟ้านะครับมีการปรับโฉมกระจังหน้าให้มันดูเป็นไฟฟ้าก็คือทำกระจังหน้าให้มันทึบ มีมอเตอร์ไฟฟ้าขับเคลื่อนอยู่ที่เพลาล้อหลังนะครับมาพร้อมกับแผงแบตเตอรี่นะที่อยู่ใต้ท้องนะครับซึ่งมีขนาดคาดว่าอยู่ที่ 60 กิโลวัตต์ชั่วโมงหรือกิโลวัตต์อาวนะครับซึ่งต้องบอกว่าการเปิดตัวครั้งนี้นะครับโดยที่ทางนายอากิโอะโตโยดะผู้บริหารระดับสูงของ Toyota เนี่ยมากล่าวเปิดตัวด้วยตัวเองว่าจะมีการผลิตในประเทศไทยนะ1 ปีหลังจากนี้พร้อมกับทำตลาดไปทั่วทั้งโลกด้วยนะครับโดยที่จะผลักดันเนี่ยให้ประเทศไทยเป็นฐานการผลิตกระบะอย่างที่ผ่านมาซึ่งถ้าหากมองที่ผ่านมานะครับต้องบอกว่า Toyota เนี่ยประสบความสำเร็จในการผลิตกระบะนะฮะส่งออกไปขายทั่วโลกกับโปรเจกต์ชื่อว่า IMV นะครับหรือ Innovative International Multi-Purpose Vehicle หรือ IMV Project นะฮะอย่างเจ้าตัว Hilux Vigo revo นะครับซึ่งบอกว่าโอ้โหประสบความสำเร็จอย่างมากนะอันนี้คือพัฒนาในประเทศไทยนะครับและส่งออกไปขายทั่วทั้งโลกในหลายประเทศดังนั้นนะครับเขาก็เลยมองว่าวันนี้ถ้าบทบาทใหม่เรื่องของพลังงานใหม่นะเพื่อจะลดการปล่อยคาร์บอนอย่างเจ้าตัวกระบะ IMV Zero แล้วก็เจ้าตัว Hilux revo BEV เนี่ยจะผลิตในประเทศไทยเป็นประเทศแรกนะครับ ซึ่งอันนี้เป็นเรื่องที่น่าดีใจนะฮะ แต่สิ่งหนึ่งก็ยังแอบตะหงิดตะหงิดอยู่นะ เพราะว่า Toyota เองเนี่ยเขาก็ไม่ได้เห็นด้วยนะ ไม่ได้เชื่อว่าทางออกของพลังงานแห่งอนาคตเนี่ยจะเป็นรถพลังงานไฟฟ้าแบบ BEV นะ ยังมีไปซุ่มพัฒนาอย่างเจ้าตัว Hilux ที่เป็นไฮโดรเจนในฝั่งอังกฤษด้วยนะครับ ก็ยังไม่รู้ว่าทางออกจะเป็นยังไง แต่ที่รู้ๆว่าการประกาศของ Toyota ครั้งนี้เนี่ยสร้าง Impact นะในตลาดรถยนต์ไฟฟ้าพอสมควรว่าเฮ้ยอีก 1 ปีเราจะมีกระบะไฟฟ้าออกมานะ ส่วนจะราคาเป็นยังไงสเปคยังไงเนี่ยก็ต้องมารอติดตามนะครับ พอเราพูดถึงตลาดของรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยต้องบอกว่าอย่าลืมนะครับวันนี้เจ้าตลาดของรถยนต์ไฟฟ้าส่วนใหญ่เป็นค่ายมาจากประเทศจีนเนาะเมื่อค่ายยักษ์ใหญ่อย่าง Toyota ประกาศว่าจะลุยแล้วนะครับก็ทำให้ค่ายจีนที่โอ้โหวันนี้นะฮะชิงตลาดรถยนต์ไฟฟ้ามาพอสมควรเนี่ยก็เริ่มตื่นตัวนะฮะตอนแรกเอากระบะไฟฟ้ามาเปิดตัวจะทำตลาดดีไม่ดียึกยักยึกยักวันนี้ตัดสินใจว่าเฮ้ยถ้าค่ายยักษ์ใหญ่มาขนาดนี้ต้องเริ่มทำตลาดแล้ว ดังนั้นนะในปีนี้เราจะเห็นว่าค่ายจากจีนเนี่ยจะมาทำตลาดกระบะไฟฟ้าแน่นอน โดยเฉพาะกระบะ 4 ประตู จะเป็นค่ายไหนกันนั้น เดี๋ยวเรามาดูทีละค่ายกันเลย มาเริ่มที่ค่ายแรกกันนะครับซึ่งบอกว่าเป็นค่ายนี้นะครับได้เคยเอากระบะไฟฟ้ามาเปิดตัวในบ้านเรามาให้เห็นกันแล้วนะครับกับค่าย Great Wall Motor นะครับกับเจ้าตัว Poer EV นี่เองนะฮะซึ่งก็มีการเปิดตัวครั้งแรกในโลกนะที่งานปักกิ่งออโต้โชว์ปี 2020 เมื่อประมาณ 3 ปีที่แล้วนะครับแล้วก็มีเกินเปิดตัวในประเทศไทยนะกับงานมอเตอร์โชว์ 2021 ที่ผ่านมานะครับก็ต้องบอกว่าโอ้โหได้รับกระแสมาค่อนข้างดีตอนที่เปิดตัวเป็นพวงมาลัยขวาเสียด้วยนะถ้าใครจำได้นะครับสีม่วงๆนะครับซึ่งมาพร้อมกับขุมพลังมอเตอร์ไฟฟ้าขนาด 150 กิโลวัตต์นะครับให้แรงบิดสูงสุด 300 นิวตันเมตรนะฮะวิ่งได้ระยะทางต่อ 1 การชาร์จอยู่ที่ 405 กิโลเมตรตามมาตรฐาน NEDC นะครับซึ่งคาดว่าแบตเตอรี่เนี่ยน่าจะไซส์ประมาณ 70-80 กิโลวัตต์อาวนะครับหรือกิโลวัตต์ชั่วโมงนะฮะโดยที่มาเปิดตัวแต่ยังไม่ได้เปิดราคานะโอ้โหมาขนาดนี้ไม่รู้ว่าติดอะไร หรือติดเรื่องของราคาหรือเปล่านะครับมากลุ่มที่ตัวที่ค่ายที่ 2 กันนะฮะที่ต้องบอกว่าเป็นคู่แข่งที่มาคู่คี่กันนะก็คือค่าย MG นี่เองนะครับกับเจ้าตัว Maxus T90 EV นะครับหรือถ้าในบ้านเราก็คือ MG Extender EV นี่เองนะเป็นค่ายของกลุ่ม SAIC Motor นะคือ SAIC เองเขามีค่ายทั้งเป็น Maxus Roewe MG นะคือทำตลาดในบ้านเราก็คือ MG นะครับซึ่งมากับกระบะนะขุมพลังมอเตอร์ไฟฟ้าขนาด 130 กิโลวัตต์นะครับให้แรงบิดสูงสุดนะ 310 นิวตันเมตรนะครับพร้อมกับแบตเตอรี่ขนาด 88.5 กิโลวัตต์อาวนะครับวิ่งได้ระยะทางต่อ 1 การชาร์จอยู่ที่ 535 กิโลเมตรนะครับตามมาตรฐาน NEDC นะครับโดยที่มีการเปิดตัวไปแล้วนะทางในฝั่งจีนนะครับแล้วก็ฝั่งอังกฤษนะโดยที่ราคาอยู่ที่ 299,800 หยวนนะหรือราคาไทยปีตีประมาณ 1,550,000 บาทนะครับซึ่งถ้าเข้ามาถึงเมืองไทยก็ร่วมๆล้านไปเกือบ2ล้านบาทนะก็แอบจุกเหมือนกันนะโอ้โหกระบะราคาล้านปลายร่วม2ล้าน มาค่ายที่3นะต้องบอกว่าเป็นค่ายจากจีนเหมือนกันและมีรุ้นโอกาสเข้ามาทำตลาดในประเทศไทยด้วยนะครับกับค่ายจีลี่นะครับรุ่นเรด้า RD6 นี่เองนะซึ่งต้องบอกว่าเป็นกระบะ4ประตูไลฟ์สไตล์ขนาด1ตันนะครับโดยที่ต้องบอกว่าทำไมถึงน่าเอามาทำตลาดในประเทศไทยนะเพราะว่าราคาเปิดตัวเนี่ยโอ้โหเย้ายวนใจมากนะครับอยู่ที่ 178,800 หยวนนะครับหรือตีเป็นเงินไทยก็คืออยู่ประมาณ1ล้านบาทนะเป็นกระบะที่บอกโอ้โหราคา1ล้านนะใกล้เคียงกับกระบะรถน้ำมันในปัจจุบันเลยก็ว่าได้นะครับซึ่งวันนี้ในจีนเนี่ยเปิดสั่งจองเรียบร้อยแล้วนะแล้วก็เริ่มผลิตนะเมื่อวันที่9พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับที่โรงงานซิโบสมาร์ทนะในมณฑลซานตงนี่เองโดยเจ้าตัวรุ่น Reda RD6 เนี่ยมีทั้งหมด3รุ่นย่อยด้วยกันนะครับที่มันขนาดแตกต่างเนี่ยนั่นก็คือเพราะว่าต่างกันที่ขนาดแบตเตอรี่นี่เองนะก็คือมีรุ่นแบตเตอรี่ขนาดเล็กขนาดกลางและก็ขนาดใหญ่นะอย่างรุ่นเริ่มต้นนะครับก็คือเป็นแบตเตอรี่นะขนาด60 กิโลวัตต์อาวนะครับเป็นแบตเตอรี่ประเภทลิเธียมไอรอนฟอสเฟตหรือ LFP นี่เองนะครับวิ่งได้ระยะทางอยู่ที่400 กิโลเมตรต่อ1การชาร์จตามมาตรฐาน CLTC นะหรือวิ่งจริงได้ก็ประมาณ300 นิดๆกว่าๆนะครับส่วนรุ่นกลางนะครับจะเป็นแบตเตอรี่ขนาด86นะฮะ86นะครับกิโลวัตต์อาวนะฮะเป็นแบตลิเธียม NMC นะครับวิ่งได้ต่อ1การชาร์จอยู่ที่550นะครับต่อ1การชาร์จตามมาตรฐาน CLTC นะครับส่วนรุ่นท็อปนะฮะรุ่นท็อปนี่ต้องบอกว่าแบตเตอรี่ใหญ่มากนะขนาด100กิโลวัตต์อาวนะเป็นลิเธียม NMC เช่นกันนะวิ่งได้ต่อ1การชาร์จอยู่ที่632นะฮะกิโลเมตรต่อ1การชาร์จตามมาตรฐาน CLTC นะครับซึ่งราคาของตัวท็อปนะฮะราคาจะอยู่ที่ 268,800 หยวนนะฮะหรือตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ 1.4 ล้านบาทนะครับก็ยังถูกกว่า MG Extender นะถ้าเข้ามาไทยนะครับราคาที่จีนถูกกว่านะก็เลยดูแล้วน่าค่อนข้างลุ้นนะครับส่วนระบบขับเคลื่อนนะฮะก็บอกว่าระบบขับเคลื่อนเป็นมอเตอร์ใหญ่มากนะขนาด200 กิโลวัตต์นะ268 แรงม้านะครับ0ถึง100 ใช้เวลาเพียงแค่6 วินาทีเท่านั้นนะครับส่วนน้ำหนักในการบรรทุกอันนี้เป็นกระบะไซส์1ตันอย่างที่บอกไปนะสามารถบรรทุกได้เพียง450 กิโลกรัมก็เป็นกระบะไลฟ์สไตล์ไม่ได้เน้นเอามาเชิงพาณิชย์อะไรเยอะแยะมากมายนะครับและก็สามารถลากจูงน้ำหนักได้ถึง 3,000 กิโลกรัมหรือ 3 ตันนี่เองนะครับจะเห็นว่า เนี่ยนะฮะกระบะส่วนใหญ่ที่เอามาทำตลาดนะมีลุ้นนะก็คือเป็นกระบะ 4 ประตูนะครับแล้วก็มีค่ายอื่นที่กำลังจะเอามาทำตลาดนี่ชัวร์ๆแล้วที่ผมทราบมานะไม่สามารถบอกได้นะครับเอาเป็นว่าชัวร์ๆได้ยินมาแล้วพร้อมจะมาทำตลาดรถอยู่ในประเทศไทยแล้วมีอยู่ 2 ค่ายด้วยกันนะซึ่งจะเอามาเป็นรถใช้เชิงพาณิชย์ใช้ในหน่วยงานราชการนะสำหรับกระบะ 4 ประตูนะครับมีคนถามว่าทำไมไม่ทำกระบะ 2 ประตูตอนเดียวออกมาเชิงพาณิชย์ล่ะจะได้เอามาใส่คอกเท่ๆนะฮะกระบะวัยรุ่นสั้นตัวไม่มีหรือจะได้เอามาโหลดนะครับต้องบอกว่ากระบะนะฮะพอเป็นกระบะไฟฟ้าเนี่ยความยากอุปสรรคของการสร้างกระบะไฟฟ้านะโดยเฉพาะกระบะมันเป็นไซส์ประมาณ 1 ตันถึง 1 ตันครึ่งเนี่ยคือแชสซีมันไม่สามารถวางแบตเตอรี่ได้นะครับและรถกระบะก็เป็นรถที่หนักนะครับเป็นรถอยู่ที่อยู่ระหว่างรถส่วนบุคคลนะฮะได้ไว้เอาไว้โดยสารนะโดยเฉพาะกระบะ4ประตูนะครับกับรถเชิงพาณิชย์ที่เอาไว้บรรทุกของดังนั้นนะฮะปกติเนี่ยต้องบอกว่ากระบะกินไฟมากกว่ารถพวก SUV crossover อยู่แล้วนะครับดังนั้นนะพอแบตใหญ่เห็นไหมพอแบตใหญ่เนี่ยวิ่งได้ระยะทางพอๆกับรถยนต์เลยนะครับแบตขนาด 86 กิโลวัตต์ก็วิ่งได้พอๆกับรถยนต์นะอยู่ที่ 550 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับดังนั้นนะฮะข้อจำกัดเรื่องของแบตเตอรี่จึงเป็นคอขวดทำให้กระบะไฟฟ้าเนี่ยเอามาทำตลาดในเรื่องของกระบะรถโดยสาร 4 ประตูก่อนนะครับก่อนที่จะไปทำเชิงพาณิชย์นะเพราะว่าเคยมีคนเอากระบะเนี่ยไปดัดแปลงนะฮะจากน้ำมันเป็นไฟฟ้านะเป็นรถส่งน้ำแข็งนะครับกระบะตอนเดียวเนี่ยตอนที่วิ่งรถเปล่าก็วิ่งได้ตามระยะนะแต่พอไปบรรทุกน้ำแข็งเนี่ยนะประมาณตันกว่าๆเนี่ยกลายว่าระยะทางหายไปเหลือแค่1 ใน 3 ดังนั้นนะฮะเรื่องของการเอากระบะมาใช้เชิงพาณิชย์ที่เป็นไฟฟ้าเนี่ยโอ้โหบอกว่ายิ่งโหลดเยอะยิ่งกินไฟเยอะระยะทางยิ่งหายไปเยอะนะจะชาร์จก็ไม่ทันใจนะอย่างน้อยๆก็ต้องครึ่งชั่วโมงขึ้นไป ก็สรุปนะครับสำหรับการเปิดตัวกระบะไฟฟ้าในประเทศไทยของค่ายยักษ์ใหญ่อย่าง Toyota นะที่บอกว่าประกาศจะผลิตและทำตลาดในประเทศไทย 1 ปีหลังจากนี้นะต้องบอกว่าสร้างแรงกระเพื่อมครั้งใหญ่ในตลาดรถยนต์ไฟฟ้าบ้านเรานะครับซึ่งถ้าค่ายยักษ์ใหญ่จะมาเองขนาดนี้นะค่ายน้องใหม่จากจีนที่เพิ่งมาทำตลาดลุยตลาดบ้านเรานะและครองตลาดรถยนต์ไฟฟ้าอยู่แล้วนะต้องเร่งเปิดตัวกระบะไฟฟ้าแน่นอนโดยเฉพาะกระบะไลฟ์สไตล์ 4 ประตูนะที่เป็นรถทั้งกึ่งโดยสารกึ่งบรรทุกของนะบางทีรถ SUV มันเอาไม่อยู่ฮะเอากระบะดีกว่านะครับซึ่งคิดว่าปีนี้อย่างน้อยๆเห็นแน่นอนนะ3ค่ายชัวร์ๆนะครับแน่นอนนะฮะชื่อหัวไอเลืองนะครับก็เดี๋ยวต้องมารอติดตามกันดูสำหรับค่ายไหนที่ไม่ลุยกระบะไฟฟ้าก็จะหนีไปกระบะลูกครึ่งนะอย่างกระบะ PHEV หรือ Plug-in Hybrid ปีนี้ก็คาดว่าจะได้เห็นแน่นอนเช่นกันนะครับเพื่อนๆคิดเห็นยังไงนะสำหรับการมาของกระบะไฟฟ้า 4 ประตูครั้งนี้นะอยากให้คอมเมนต์ออกมาด้านล่างได้เลยคิดว่าค่ายไหนจะมาก่อนนะครับส่วนถ้าใครชอบคลิปนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามซับกระดิ่งให้ด้วยนะครับไว้ถ้ามีข่าวอัปเดตอะไรเจ๋งๆจะมาเล่าให้ฟังอีกนะสำหรับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้เจอกันในคลิปหน้านะครับ